สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติตอน สานใจไทยผ่านพ้นภัยโควิด สิบเก้า
นับตั้งแต่แรกเริ่มที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในประเทศไทยเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม การดำรงชีวิต และสุขภาพอนามัยของประชาชน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคนี้อย่างใกล้ชิด ทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงสุขภาพอนามัยและการรักษาพยาบาลของประชาชนเป็นสำคัญและทรงตั้งพระราชปณิธานที่จะช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาในทุกๆด้าน ไม่เฉพาะแต่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนแต่ยังรวมถึงการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่สำคัญเป็นประโยชน์แก่โรงพยาบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั่วประเทศ ในยามค่ำคืนถุงยังชีพพระราชทานเหล่านี้ถูกลำเลียงไปตามพื้นที่ชุมชนแออัดของกรุงเทพมหานครทุกครัวเรือนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงที่เกิดการระบาดและผู้คนต้องอยู่บ้านตามมาตรการล็อกดาวน์ทั้งยังได้พระราชทานแก่ประชาชนรอบเขตพระราชฐานในพื้นที่กรุงเทพและต่างจังหวัด รวมถึงอาหารพระราชทานที่ปรุงสดใหม่เพื่อมอบแก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนทั้งยังทรงเอาพระราชฤทัยใส่และพระราชทานคำแนะนำในการทำถุงพระราชทานหน้ากากผ้าและเจลแอลกอฮอล์พระราชทานทั้งรูปแบบการตัดเย็บเพื่อให้ถุงยังชีพพระราชทานได้ประโยชน์สูงสุดกับผู้ที่ได้รับอย่างแท้จริง อุปกรณ์ทางการแพทย์เป็นอีกปัจจัยที่สำคัญที่จะช่วยปกป้องบุคลากรทางการแพทย์ขณะปฏิบัติหน้าที่ห้องตรวจเชื้อพระราชทานจึงถือกำเนิดขึ้นทรงจัดหาจัดสร้างด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์โดยเฉพาะอย่างยิ่งยังสามารถปกป้องประชาชนจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ได้โดยใช้ระบบควบคุมแรงดันและการหมุนเวียนของอากาศให้สะอาดปลอดภัยและป้องกันอากาศรั่วไหลสู่ภายนอกห้องตรวจเชื้อพระราชทานนี้ยังสามารถต่อยอดสู่การตรวจหาเชื้อโรคอื่นที่อาจจะมีการระบาดต่อไป เมื่อการแพร่ระบาดมีมากขึ้นการตรวจเชิงรุกจึงเป็นสิ่งสำคัญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพิ่มเติมในการจัดทำรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยเพื่อใช้เป็นห้องปฏิบัติการเคลื่อนที่ในการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เข้าไปในพื้นที่ได้โดยประชาชนไม่ต้องเดินทางทำให้สามารถวิเคราะห์และรู้ผลได้รวดเร็วเป็นพิเศษเป็นการลดการกระจายของเชื้อได้เป็นอย่างดีซึ่งล้วนมาจากพระวิสัยทัศน์ในการช่วยเหลือประสบกนิกรของพระองค์อย่างแท้จริง ทรงติดตามสถานการณ์และทรงทราบถึงความรุนแรงที่เพิ่มมากขึ้นของจำนวนผู้ติดเชื้อผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตว่าโรงพยาบาลต่างๆจะมีอุปกรณ์ทางการแพทย์ไม่เพียงพอจึงทรงจัดหาจัดซื้อเครื่องมือทางการแพทย์และเวชภัณฑ์อื่นๆเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องพระราชทานเครื่องช่วยหายใจเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วหน้ากากอนามัยแผ่นป้องกันใบหน้าหรือเฟสชิลด์และชุดป้องกันการติดเชื้อโรคทั้งชุด พี พี อี และชุด พี เอ พี อาร์ เป็นจำนวนมากรวมทั้งเครื่องติดตามการทำงานของหัวใจและสัญญาณชีพเครื่องเอ็กซเรย์เคลื่อนที่เครื่องควบคุมการให้สารละลายทางหลอดเลือดดำเครื่องกระตุกหัวใจเครื่องมือช่วยใส่เครื่องช่วยหายใจเครื่องกำจัดเชื้อโรคและฟอกอากาศและรถพยาบาลกู้ชีพฉุกเฉินในการดูแลรักษาผู้ป่วยทั่วประเทศให้เข้าไปถึงประชาชนทุกคนทุกที่อย่างครอบคลุมและมากขึ้นรวมไปถึงในทัณฑสถานต่างๆโดยทรงมีพระราชปณิธานในการบำบัดทุกข์ร้อนและเพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงใส่พระราชหฤทัยในทุกสุขของประชาชนเหนือสิ่งอื่นใดทรงรับเป็นพระราชภาระสำคัญที่จะดูแลประชาชนให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีและบรรเทาความทุกข์ยากเดือดร้อนให้ได้มากที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ยากลำบากจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เหล่าประสบกนิกรต่างรับรู้ได้ถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมุ่งมั่นทรงห่วงใยและทรงสารดวงใจประสบกนิกรไทยให้ผ่านพ้นภัยครั้งนี้ไปได้
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก มีพระดำรัสถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ขอถวายพระพรเจริญพระราชสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล พระชนมสุขทุกประการจงมีแด่สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ อภิลักขิตสมัยเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่งแล้ว อาตมาภาพในนามคณะสงฆ์ขอตั้งกัลยาณจิตร่วมกับปวงชนชาวไทยสำแดงมุทิตาปราโมทย์และถวายพระพรชัยมงคล สมัยหนึ่ง เมื่อครั้งพุทธกาลพระเทวทัตจัดแจงให้ควานปล่อยช้างดุร้ายชื่อนาลาคีรีเข้าไปยังหนทางที่จะเสด็จออกบิณฑบาตหมายให้ช้างนั้นประทุษร้ายต่อพระชนของพระพุทธองค์ ภิกษุต่างกราบทูลอาราธนาให้ทรงหลีกหลบ ส่วนคนทั้งหลายก็พากันวิ่งหนีด้วยความหวาดกลัว สมัยนั้น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงดำรงพระองค์มั่นคงด้วยพระกิริยาอันงามสง่าทรงแผ่พระเมตตาจิตด้วยพระหฤทัยอ่อนโยนเต็มเปี่ยมไปด้วยพระมหากรุณาอย่างไม่มีประมาณ ช้างดุร้ายพลันได้สัมผัสพระเมตตาจิตก็คลายพยศลดงวงลงแล้วค่อยๆย่างเข้าไป พระผู้มีพระภาคทรงยกพระหัตถ์ขวาขึ้นลูบกระพองช้าง พลางตรัสประทานพระบรมพุทโธวาท ช้างนาลาคีรีน้อมกายลงเอางวงลูบละอองธุลีพระบาทแล้วพ่นลงบนกระหม่อมย่อตัวถอยกลับคืนสู่ที่ของตน ด้วยพุทธชัยมงคลเห็นอัศจรรย์ปานนี้ มหาชนจึงแซ่ซ้องสดุดีสรรเสริญพระพุทธคุณว่า คนพวกหนึ่งย่อมฝึกช้างและม้าด้วยใช้ท่อนไม้บ้างใช้ขอบ้างใช้แส้บ้าง ส่วนสมเด็จพระพุทธเจ้าผู้แสวงพระคุณใหญ่ ทรงทรมานช้างได้โดยไม่ต้องใช้ท่อนไม้ไม่ต้องใช้สัตรา ความอันกล่าวถึงเนื่องในพระพุทธประวัตินี้เป็นตัวอย่างหนึ่งแห่งพระพุทธจริยาที่เปี่ยมด้วยเมตตาคุณและพระพุทธจริยานี้เองย่อมแสดงให้เห็นอำนาจแห่งเมตตาว่ามีคุณปานใด สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐทรงเป็นอัครพุทธศาสนูปถัมภกทรงทราบกระจ่างถึงหนทางประสบชัยมงคลอันต้องตรงตามวิถีแห่งพระพุทธจริยา จึงทรงตั้งพระบรมราชปณิธานที่จะทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยน้ำพระราชหฤทัยเมตตาต่อพสกนิกรสืบมา ทรงแผ่พระมหากรุณามาโอบอุ้มคุ้มครองให้มหาชนทั่วหน้าได้รับความผาสุกเกษมโสด ยังให้ทรงสำเร็จประโยชน์ในการประกอบพระราชกรณียกิจด้วยดีสมพระราชสัตยาธิสถานที่จะทรงครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎร ณ อุดมสมัยเฉลิมพระชนมพรรษา อาตมาภาพขออัญเชิญนิพนธคาถาแห่งสุขาภิยาจนคาถามากล่าวอ้างเป็นสัจวาจาว่า มาตาปิตาจะอัตรชัง นิจจังรักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา ความว่า มารดาและบิดาย่อมถนอมบุตรน้อยอันบังเกิดในตนเป็นนิจฉันใด พระราชาจงทรงรักษาประชาราษฎร์โดยชอบในการทั้งปวงฉันนั้น ด้วยเดชะแห่งสัจวาจานี้ขอราษฎรทั้งปวงจงสมัครสมานสามัคคีประพฤติปฏิบัติตนตามหน้าที่โดยสุจริตธรรมพร้อมเพรียงกันทำนุบำรุงชาติบ้านเมืองให้วัฒนาสถาพร เพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีผู้ทรงตั้งพระราชหฤทัยที่จะทรงรักษาประชาราษฎร์โดยชอบดุจดังบิดรมารดาจักได้ทรงบริบูรณ์ด้วยพระกำลังอันมั่นคงในอันที่จะทรงปกป้องคุ้มครองประสบนิกรไทยสืบไป ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย เสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักชัยแห่งราชอาณาจักรไทยตราบจิรัฐิติกาลเทิน ขอถวายพระพร
ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีการบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีการบำเพ็ญพระราชกุศลปล่อยโคนกปลาและเต่าเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ท่าวาสุกรีเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร ในวันเดียวกันนี้เวลา เก้านาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีไปเป็นประธานในพิธีการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายภัตตาหารเพลและถวายสังฆทานแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและพระสงฆ์เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ณ พระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าราชการในพระองค์ไปเป็นประธานในพิธีการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายภัตตาหารเพลและถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดบวรนิเวศวิหาร วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมาราม วัดราชาธิวาสวิหาร วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์และวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม กรุงเทพมหานคร สามเหล่าทัพยิงสลุดเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกากองทัพบก กองทัพเรือและกองทัพอากาศยิงสลุดเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝ่ายละ ยี่สิบเอ็ด นัด กองทัพบกโดยกองพันทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งกรมทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์ยิงสลุดณบริเวณท้องสนามหลวง กองทัพเรือโดยฐานทัพเรือกรุงเทพยิงสลุดณป้อมวิชัยประสิทธิ์พระราชวังเดิมกองทัพเรือเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานคร และกองทัพอากาศโดยกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการอากาศโยธินยิงสลุดณโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชเขตสายไหมกรุงเทพมหานคร การยิงสลุดถือเป็นธรรมเนียมที่ทุกประเทศทั่วโลกได้ยึดถือสืบทอดกันมาแต่ครั้งโบราณเพื่อเป็นการแสดงความเคารพให้แก่ชาติหรือธงหรือบุคคล โดยยิงปืนใหญ่ด้วยดินดำหรือดินไม่มีควันมีจำนวนนัดเป็นเกณฑ์ตามควรแก่เกียรติหรือสิ่งที่ควรรับความเคารพ สำหรับประเทศไทยมีการยิงสลุดครั้งแรกในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชปัจจุบันแบ่งประเภทการยิงสลุดไว้สามประเภทคือสลุดหลวงสลุดข้าราชการและสลุดนานาชาติ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดกิจกรรมสานหัวใจทำความดีฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มสร้างภูมิคุ้มกันโรคโควิด สิบเก้า แด่ภิกษุสงฆ์และนักบวชถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนทางเลือกซิโนฟาร์มราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนอาคาร เก้า ถนนแจ้งวัฒนะเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดกิจกรรมสานหัวใจทำความดีฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันโรคโควิด สิบเก้า แด่ภิกษุสงฆ์และนักบวชจำนวน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ รูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายวัลลภ ยุติธรรมดำรงรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นำทีมแพทย์พยาบาลบุคลากรโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และจิตอาสาให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มซึ่งเป็นวัคซีนในส่วนของการบริจาคเพื่อร่วมโดยเสด็จพระกุศล สำหรับกิจกรรมสานหัวใจทำความดีฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มสร้างภูมิคุ้มกันโรคโควิด สิบเก้า จัดอย่างต่อเนื่องโดยบริการฉีดให้กลุ่มผู้ด้อยโอกาสผู้พิการภิกษุสงฆ์และนักบวชทุกศาสนา รวมถึงประชาชนในชุมชนกลุ่มพื้นที่เสี่ยงพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดเพื่อร่วมกันสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประเทศไทย อันเป็นการสนองพระปณิธานสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีที่มีพระประสงค์ให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดอาหารพระราชทานไปมอบให้แก่ประชาชนในชุมชนเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดอาหารพระราชทานไปมอบให้แก่ประชาชนในชุมชนเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และโปรดให้เชิญเงินและอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบให้แก่โรงพยาบาลต่างๆเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสดังกล่าว โดยในวันนี้ที่อาคารศรีจุลทรัพย์เขตปทุมวันซึ่งเป็นที่ทำการของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเจ้าหน้าที่จากเขตปทุมวันได้นำอาหารพระราชทานจำนวน หกพันเก้าร้อย กล่องไปมอบให้แก่ประชาชนในชุมชนและแคมป์คนงานในพื้นที่เขตปทุมวัน ทางนี้ได้คัดสรรร้านอาหารขนาดเล็กที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ให้จัดทำและส่งและจัดส่งให้มูลนิธิโดยปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ส่วนเงินและอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทานประกอบด้วยเครื่องช่วยหายใจเครื่องให้ออกซิเจนผสมอากาศอัตราการไหลเวียนสูงหรือไฮโฟลว์และเครื่องเฝ้าติดตามสัญญาณชีพรวมจำนวน สี่ล้านสองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทได้เชิญไปมอบให้แก่โรงพยาบาลเจ็ดแห่งเพื่อช่วยเหลือโรงพยาบาลและใช้ประโยชน์ในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ได้แก่โรงพยาบาลศิริราชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์โรงพยาบาลราชวิถีโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่และโรงพยาบาลสมุทรสาคร สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบออนไลน์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันสิริสวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ
หมดเวลาของข่าว